ราศีใดนะคะ โชคก้อนใหญ่จะหล่นทับนะคะ มาลุ้นไปกับหมอดาวนะคะ น้อมจิตน้อมใจนะ ท่านที่เกิดในราศีอะไรกันบ้างนะคะ ใน 5 ราศีนี้นะคะ ภายในเดือนสิงหานี้นะคะ โชคใหญ่บุญใหญ่จะหล่นทับท่านนะคะ ราศีที่ 1 นะคะ <coughs> ราศีที่ 1 คือนะคะ ราศีตุลนะคะ โชคใหญ่จะหล่นทับคุณนะคะ ราศีที่ 2 นะคะ ใครเอ่ยบุญเก่าโชคใหญ่จะหล่นทับนะคะ ราศีมังกรนะคะ ต่อไปนะคะ ชาวราศีอะไรกันนะคะ โชคใหญ่จะหล่นทับคุณนะคะ ราศีที่ 3 คือนะคะ ราศีธนูนั่นเองนะคะ ขอยินดีกับ 3 ราศีนะคะ เหลืออีก 2 ราศีนะคะ ราศีใดที่มีโอกาสโชคใหญ่บุญใหญ่จะหล่นทับนะคะ ราศีที่ 4 คือกรกฎจ้านะคะ ส่วนราศีสุดท้ายน้อมจิตน้อมใจกับหมอดาวนะ ใครเอ่ย ราศีใดเอ่ย โชคใหญ่บุญใหญ่จะหล่นทับคุณนะคะ ราศีที่ 5 ขอยินดีกับราศีมีนค่ะ ภายในสิงหานี้นะ ท่านทั้ง 5 ราศีนะคะ มีนะคะ ตุลนะคะ มังกร ธนู กรกฎ แล้วก็มีนนั่นเองนะคะ ขอยินดีกับท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ชาวราศีทั้ง 5 ราศีนะคะ ท่านมีบุญวาสนานะคะ บุญใหญ่จะหล่นทับคุณ โชคก้อนใหญ่จะหล่นทับคุณนะคะ ใครจะเล็กจะใหญ่แค่ไหนอยู่ที่บุญวาสนา อยู่ที่บุญทำกรรมแต่งของท่านนะคะ ขอให้ทั้ง 5 ราศีนี้ค่ะ น้อมรับเอาโชคก้อนใหญ่นี้ไปเลยจ้า